ทอดผ้าป่านะครับ
โตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมาคณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุานิยาจามา ตารเนนะสห
นะโม ตัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะทัสสะ
พุทธังสรณังทังสรณังคัจฉานังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ปังสกูระ จีวรานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
สาธุ
ครับช่วงนี้ก็พร้อม ครับมารับปัจจัยนะครับหลวงพ่ออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ100,000 บาทนะครับ
วันนี้เอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง นายกเสวงเสียเจอและคณะกรรมการกตรและตำรวจพ่อค้าประชาชนทุกท่าน วันนี้ที่ทอดผ้าป่านี่ ทอดในนาม ที่วัดโบสถ์แต่จุดประสงค์เพื่อจะไปบูรณาการสถานีตำรวจสามโคกเช่นเอาไป หรือว่าซ่อมแซมแฟลตตำรวจหรือซ่อมแซมในสถานที่ราชการของสภ.สามโคกส่วนใดส่วนหนึ่งที่มองเห็นว่าตรงไหนสำคัญที่เราจะต้องจัดต้องทำ เพราะฉะนั้นบางคนไม่เข้าใจถวายนี่เงินเข้าวัดไม่ใช่เป็นแค่วัดรับรู้ ว่าทำอย่างนี้แบบนี้เพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะแก่หน่วยราชการ เพราะก็ดีสถานีตำรวจก็ดีทั้งหลายทั้งปวงนี้เพราะฉะนั้นปัจจัยส่วนนี้ก็มอบให้แก่สภ.สามโคกเอาไปบูรณาการเพราะฉะนั้นสงฆ์อนุญาตแล้วเมื่อกี้กล่าวคำถวายให้แก่สงฆ์ตอนนี้สงฆ์คืนให้หมดนะ โยมรับสาธุเอง รับไปนะ อ้าว ลูกศิษย์เตรียมที่กรวดน้ำด้วยนะ ศึกษาทำไม
ปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจเต ภวะ วันตรายโย สุขี กาเลนะสัทธาสวัสดี ภวันตุเต
ขอข้าราชการตำรวจอีกชุดหนึ่งครับ